ประเพณีตักบาตรเทโว มาจากคำว่าเทโวโรหณะ หมายถึงการเสด็จลงจากเทวโลกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในปีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดาตลอดพรรษา จนพุทธมารดาบรรลุอริยมรรคอริยผล เป็นพระอรหันตภูมิ ครั้นถึงวันออกพรรษาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พระพุทธองค์เสด็จกลับยังโลกมนุษย์ ในครั้งนั้นบรรดาพุทธศาสนิกชนเมื่อทราบข่าว ต่างพร้อมใจกันไปรอตักบาตรเพื่อรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น ชาวพุทธจึงยึดถือปรากฏการณ์ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก กลับยังโลกมนุษย์ เรียกว่าวันมหาพุทธาภินิหาร จากพุทธตำนานดังกล่าว จังหวัดสุพรรณบุรีจึงได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง องค์การบริหารส่วนตำบลดอนคา และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จัดงานประเพณีตักบาตรเทโววัดเขาดีสลักขึ้น ในปีนี้เป็นปีที่หกติดต่อกัน โดยกำหนดให้มีพิธีเปิดงานและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน สองร้อย รูป ในวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ วัดเขาดีสลัก ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา และยังเป็นการแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวอู่ทอง